สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ
เปลี่ยนคุณให้เป็นโค้ชกับแฟนตาซี EPL จัดทัพนักเตะที่โดนใจคุณมากที่สุด 5 คน เล่นง่ายลุ้นสนุกเหมือนได้ลงไปอยู่ข้างสนาม เลือกทีมในฝันแล้วไปลุ้นรางวัลกันได้เลย ลุ้นรางวัลใหญ่เร้าใจทุกแมตช์ต้อง @แฟนตาซี365
มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก เป๊ปชี้เรือใบเสียเปรียบรูปร่างแต่ปฏิเสธเป็นเหตุให้ฟอร์มตก เป๊ป กัวเดียล่าออกมาเปิดเผยถึงปัญหาที่ทีมเผชิญในการเดินลูกกลางอากาศ โดยชี้ว่าคู่แข่งมีรูปร่างสูงใหญ่และแข็งแกร่งกว่า พร้อมทั้งยืนยันว่าไม่ใช่เหตุผลหลักที่ทำให้ทีมผลงานไม่ดีในฤดูกาลนี้ พวกเขาก็คือคู่แข่งเนี่ยตัวสูงกว่าเราและแข็งแกร่งกว่า เมื่อสโตนอาคานจีโรดี้อาเก้ซึ่งเป็นคนหม่งบอลได้ดีที่สุดของเราอยู่ในทีมนั้นมันง่ายกว่า แต่ว่าเราไม่มีพวกเขาเราต้องใส่ใจไม่ใช่เหตุผลที่เราไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีในฤดูกาลนี้ นี่นะครับเป็นคำแถลงการของเป๊ป กัวเดียล่านะครับมาดูข่าวต่อมานิโก้ย้ำชัดเรือใบไม่สนข่าวลบลุยเต็มที่ 9 นัดสุดท้ายเพื่อคว้าตั๋ว UCL นิโก้ กอนซาเลสกองกลางของแมนเชสเตอร์ซิตี้ลั่นว่าทีมของเขาไม่สนใจข่าวลือด้านลบภายนอกสนาม และจะทุ่มเทอย่างมากเพื่อคว้าตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้ในฤดูกาลนี้ เขาได้บอกว่าที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกปีทุกเกมคุณต้องชนะคุณต้องทุ่มเททุกอย่าง และพวกเราไม่สนใจข่าวลือด้านลบจากภายนอกสิ่งสำคัญคือสู้เพื่อคว้าชัยชนะและสิ่งที่พูดกันนอกห้องแต่งตัวเราไม่สนใจ ผมมีความสุขมากที่ได้อยู่ที่นี่ การได้เล่นให้ซิตี้ซึ่งเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลกตลอด 10 ปีที่ผ่านมานับเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ และผมพร้อมจะทุ่มเททุกวันเพื่อทีมนี้ นิโก้ได้ย้ำเพิ่มเติมนะครับได้บอกว่าจะเล่นทุกเกมที่เหลือเหมือนนัดชิงชนะเลิศตามที่เป๊ป กัวเดียล่าเคยกล่าวไว้นะครับเขาได้บอกว่าเราได้มีการพูดคุยกันถึงเรื่องนี้9นัดที่เหลืออยู่ทุกเกมนั้นคือนัดชิงชนะเลิศความรู้สึกที่เราต้องทุ่มเททุกอย่างและจะเห็นว่าทุกคนวิ่งในเกมที่เจอกับไบรตันนะครับและต้องต่อสู้ทุกๆเกมราวกับว่ามันเป็นเกมสุดท้ายเราเล่นราวกับว่ามันเป็นนัดชิงชนะเลิศและผมมั่นใจว่าถ้าเราเล่นแบบนี้ผลลัพธ์จะดีตามมาแน่นอนว่ามันยากแต่ว่าเราทำได้ดีมากทุ่มเททุกอย่างและนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดความเข้มข้นและทัศนคติจากทุกคนนั้นสมบูรณ์แบบดังนั้นเราเล่นแบบนี้ต่อไปชัยชนะจะมาถึงเพื่อคว้าตั๋ว UCL ให้ได้ นี่นะครับนิโก้ กอนซาเลสนะครับก็ออกมายืนยันย้ำชัดเจนนะครับว่าอีก 9 เกมสุดท้ายเนี่ยแมนซิตี้จะเล่นเหมือนนัดชิงชนะเลิศเพื่อคว้าตั๋ว UCL ให้ได้นะครับ และทุกคนในเกมนี้เนี่ยมีทัศนคติที่ดีนะครับเล่นทุกๆจังหวะเหมือนนัดชิงเลยนะฮะมาดูข่าวสุดท้ายของ EP นี้เป๊ปชมโดกูฟอร์มสุดจี๊ดแต่ซาวินโญ่ต้องคมกว่านี้ เป๊ป กัวเดียล่าตอบสื่อถึงตำแหน่งปีก2ฝั่งของเรือใบสีฟ้าโดยออกปากชมทางด้านเทเลมี่โดกูที่ทำผลงานได้อย่างสุดยอดในเกมล่าสุดหลังสร้างโอกาสมากมายและพาบอลไปเส้นสุดท้ายได้หลายครั้งในขณะที่ซาวินโญ่นั้นแม้ว่าจะพลาดโอกาส2ครั้งสำคัญที่ควรเป็นประตูนะครับแต่ว่าก็ยังชมว่าเล่นได้ดีมากเช่นกัน เขาได้กล่าวอย่างนี้ว่าโดกูเนี่ยเขาเล่นได้อย่างโดดเด่นวิธีที่เขานำบอลขึ้นหน้าและลากไปสู่เส้นหลังมันสุดยอดมากจริงๆในขณะที่ซาวินโญแม้ว่าเขาพลาดโอกาสทองที่ควรจะเป็นประตูแต่ว่าเขาก็ยังเล่นได้ดีมากๆผมพอใจในฟอร์มของพวกเขานี่นะครับทางด้านซาวินโญแล้วก็เจเรมี่โดกูที่ 2-3 นัดหลังนะครับเป๊ป กัวเดียล่ามักจะให้โอกาส 2 คนนี้ในการลงเป็น 11 ตัวจริงแรกนะครับ ที่ทำหน้าที่เล่นเป็นปีกนะครับ เจเรมี่โดกูแล้วก็ซาวินโญนะครับต้องมีความเฉียบคมมากกว่านี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเป๊ป กัวเดียล่านะครับมักจะชอบในตำแหน่งปีกสองข้างที่มีความจี๊ดความเร็วจัดจ้านและจบสกอร์ได้ดีนะครับอย่างเช่นที่ผ่านมาก็คือริยาดมาเลสนะครับมีความเร็วนะครับแล้วก็เทคนิคทางบอลเนี่ยดีมากแล้วก็สามารถจบสกอร์ได้อย่างเฉียบคมด้วยหรือว่าย้อนไปในยุคที่คุมบาเยิร์นมิวนิกนะครับจะมีทั้ง อาเยเลเบนแล้วก็ทางด้านฟองริเบรี่นะครับ สองคนนี้นะครับเป็นปีกที่เป๊ป กัวเดียล่านะครับประทับใจมากๆนะครับเพราะว่า2คนนี้สามารถที่จะลากเข้าไปหาประตูและมักจะปั่นไซด์โค้งๆเข้าประตูไปได้อย่างสวยงามหลายๆครั้งนะครับนี่นะครับก็เป็นคำกล่าวของด้านเป๊ป กัวเดียล่านะครับที่พูดถึงปีก2คนนี้เอาละครับสำหรับข่าวใน EP นี้แอดมินก็ได้นำมาอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคอมเมนต์พูดคุยกันมาหน่อยนะครับใน EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ